เดี๋ยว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 คอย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 โอ้ นานๆน้องๆจะได้กินครั้งหนึ่งครับ น้องๆชอบครับติดใจ โอ้ไม่ต้องพื้นที่ไม่ต้องพื้นที่เดี๋ยวพี่ให้กิน
มารอเฝ้ากินขนม
อย่าว่าหยุดงานทั้งวัน
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้ก็พบกับแจ๋วหวานเจี๊ยบแล้วก็
ผ่านบ้านๆครับผม
หลังจากว่างเว้นจากภารกิจน้อยเนาะมีเวลาว่างครับ
ครับ เมื่อเช้าเราก็ไปปฏิบัติภารกิจกัน
เพิ่งเสร็จเนาะไอ้นะ
เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เป็นงานประจำของพวกเราอยู่แล้วนะครับในการปฏิบัติภารกิจยามเช้าๆนะหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับวันนี้ก็ มาดูแลเด็กๆเหมือนเดิมเนาะ
ครับ แจ๋วกับพี่พานก็จะมาเลี้ยงขนมเด็กๆครับ นี่ครับ แจ๋วก็ ซื้อมาตั้งแต่ กลับมาจากบ้านแล้วครับแต่ว่า แจ๋วยังไม่มีเวลาได้ให้น้องๆสักทีครับเนื่องจากภารกิจก็ เยอะครับ แล้วแจ๋วก็เพิ่ง จะหายป่วยครับเพื่อนๆครับมีงบนิดนึงครับ
เดี๋ยวก็ไม่สบาย
แต่ก็ได้ซื้อให้น้องๆได้กินตัวละชิ้นครับ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
ขนมขาไก่
เป็นอะไร ใช่ใช่ครับมันน่องไก่น่องไก่ครับ
น่องไก่น่องไก่
เด็กๆก็จะได้ ชิมตัวละชิ้นสองชิ้นครับ เลี้ยงน้องๆบ้างครับสงสารเด็กๆครับ จัมโบ้กินเป็นไหม นี่
อ้าว ชิมเลยเดี๋ยวเอาให้เด็กๆเลยนะครับดูดู
ชิมดูชิมดู โอ้ยเหยียบขา
ดูนะครับนี่ขนมน่องไก่
แกะเลยครับหน่อยเนาะแกะเลยเนาะ
เอา ให้จะยาวก่อนเอาไป
อร่อยไหมชิมดู
เอา
อร่อยไหมโชค
เอา
มา
ตัวละอะไรตัวอะไรตัว
อืม
เอา
หนุนนี่มอ อืม จิกดิ
นี่นี่อะไรวะ
มานี่มานี่มานี่อ่ะ มานี่กินหนู
นี่
นี่กินเป็นไหม กินไม่เป็นเปลี่ยนก็ได้ครับไอ้ จิกดิจิกดิ หนูมานี่หนูหนูมา อ่ะ ไปกันนะ
นี่ครับ
มา
จะให้เด็กๆได้ตัวละ
ไหนขอแบ่งไปให้ไอ้จอมซ่าทั้งนู้นหน่อย
อืม ใช่ใช่ครับไอ้
เอา
ไอ้เอาเอาถุงไหน
จอมซ่าเอาตรงไหนก็ได้
ถุงถุงนี้ไหม
ตรงไหนก็ได้เอาไปให้จอมซ่าเออให้
ถุงนี้ได้เนาะ ให้สอง
อีกประมาณสามตัวพวกนั้น
สองขาได้ไหมนะสองขา
อืม นี่นะครับให้เด็กๆได้กินโอ้อันนี้
โอ้คือหอมด้วย
หอมขนมอันนี้ได้กินแล้ว
กินหมดแล้วครับ
กินแป๊บเดียวโอ
อู้เนื้อยังคือหอ้มด้วย
หอมไหม
เนาะ กินแป๊บเดียวนี่หัวหน้าวันเพิ่งกลับมาจากบ้านเหมือนกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มา ร่วมงานนะครับได้ไปปฏิบัติงานชุดเดียวกันนะครับก็เลย
ร่วมทีมด้วยกันเนาะไอ้นะ
ก็เลยได้กลับมา พร้อมกันนะครับก็วันนี้ก็มาให้ขนมเด็กๆนะครับก็จะได้พนากระบาดไป
อุ้ยไปย่างไปหาสาวประเทศลาวก็บ่พอเนาะไปพอแต่
มวนบ่
ป่ากับดงอย่างเดียว
เห็นว่าไปดูสาวประเทศลาวนะครับมีแต่สวยๆเลย
อืมนั่นแหละ
อ๋อ
เอา
อ๋ออ๋อบัวลอยบัวลอยมานี่มา
ยังนั่น
บัวลอยมา
บัวลอยมาข้างในไอ้นั่นน่ะ
ยังนั่นก่อนใหญ่ๆนะ
มาขนมเอา
ขนมยังก่อนใหญ่ๆ
บัวลอย
นะนี่
นวลนวลนวล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไอ้ให้ให้นวลไอ้บัวลอยมานี่ โอ้ยหนูหนูกินแล้วกินแล้ว
ไปเลยเด้อขอบคุณมากครับไปให้เด็กๆก่อน
ครับ
อันนู้น
หนูหนูมานี่บัวลอยมาบัวลอย
อันนู้นนะครับเดี๋ยวฝั่งเจ้าสองขาให้หัวหน้าบ้านเอาไปให้แล้ว นะ
สองขาโจรสลัดแล้วก็ดุกดิกน้อยหน่อยเนาะสามสามตัวครับ
ครับ อืม ได้กิน โอ้เห็นไหมมาอ้อนมาอ้อนจะกินขนม
อร่อยครับอร่อยน้องๆน่าจะชอบ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน
เดี๋ยวเราให้ทางนี้ตัวละชิ้นเสร็จแล้วเราก็ จะไปให้ มึนจังให้ เจ้าอ้วนหน่อยๆเนาะเจ้าอ้วนแล้วก็
ครับ ให้แกะทางไหน
ฉีกฉีกเข้าไปฉีกเลย
เอาไม่ฉีก
มัน มันจะเป็นถุงซิปล็อกนะ
อืม นี่เห็นไหมตัวที่ได้กิน
ไป ไปครับไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ ไปทางนู้นเนาะไอ้ฝากฝากนะครับ
รสชาติ
อืมไปชนะเลยครับ
อืม
ถ้าถ้าให้ ให้ ตัวหนึ่งเสร็จแล้วถ้าเหลือเราก็จะเอามาให้เด็กๆฝั่งนี้ อีกนิดหนึ่งครับ
เอาตัวถือ เฮ้ยอันนี้เจ้าสีหมอกอยากกินได้กินแล้วได้กินแล้ว
จิตใจจิตใจ
ไปเดี๋ยวไปฝั่งเจ้าอ้วนนะครับไปให้เจ้าหลงเนาะ
เดี๋ยว ครับไอ้
เดี๋ยวพานบ้านจะเป็นคน ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวให้น้องแจ๋วเป็นคนให้อาหารเด็กๆ
เป็นมือกล้องให้ครับ
ไปดู ดูจะจึกหรืออร่อยไหม โอ้ ได้กินดูเจ้ายาว
โอ้ยคอยคอยคอย ถ้าเหลือเดี๋ยวพี่จะเอามาแบ่ง
เจ้ายาวได้กินน่องไก่อันนี้ติดใจรสชาติเห็นไหม
มาแบ่ง คอยนะคอยคอยก่อนเดี๋ยวพี่มา
คอยก่อนเดี๋ยวเอาไปให้ชุดนู้นก่อนอันนี้ได้กินแล้ว ตัวละชิ้นตัวละชิ้นนะครับ
ได้กินทุกตัวแล้วนายเนาะ
อืม
ไป
ไปเดี๋ยวไปกันต่อ
ต่อเลยครับ
นี่
โอ้โห
จะโชคได้น่องไก่
อร่อยน่าดูเลยเคี้ยวใหญ่เลย
พวกนี้กินเร็วเกิน โอ้เจ้าโชคเจ้าโชคยังอร่อยอร่อย นะครับลิซ่าก็ได้กินเหมือนกันน่องไก่ เห็นไหมเออนอนอร่อยอร่อย
พิซซ่า อร่อยไหม อร่อยไหมนี่นี่นี่
จะชุมนี่จะกัดมั้ย
ไปหนูไปมา คอยคอยเด็กๆคอย
อันนี้น้องผักบุ้งผักบุ้ง
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย ผักบุ้งครับ
เอาโนนมาแล้วนั่นทีนึง
เอ๊ะ
น่ารักนะครับได้กินได้กิน
เป็นยังไง ชอบชอบ
อร่อย
น่าจะอร่อยนะไอ้นะ
โน่นมาแล้วมึนจัง
มันจังไหมนี่ มันจังมันจังมันจัง
ส่วนเจ้าสองขาหัวหน้าวันเอาให้แล้วนะครับ
เป็นยังไงอร่อยไหม
ได้ชิมได้กินอาหารอร่อย
ไอ้นี่หมาพี่ไทยมัน
อันนี้
โอ้หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือเอามาให้กินอีกนะเดี๋ยวพี่เอามาให้กินอีก
เอาไม้หมูกินบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวผมจะ
หยุดก่อน
ผมจะไปตัดหญ้าครับ
อ๋อ
อุ้ยดูยิกน้อยโอ้ดูยิกน้อยเอาหมดแล้วเดี๋ยว ดูเดี๋ยว
จนสลัดจนสลัด
อันนี้อันนี้ตัวเล็กที่ ที่ไอ้สิงเก็บมาล่าสุดในเนาะ
อืม เอาให้เจ้าหนูผีน้อย
ดูสิ
เจ้ามุนจังนี่ได้กินแล้วยังตามมาอีกเลย
ติดใจครับไอ้ติดใจ
เออ เห็นไหมรอบก่อน นะครับทายาให้ขนสวยเลยเออ
หายเลยได้เนาะ เห็นเห็นขึ้นแล้ว
หายแล้วนะครับเจ้ามุนจัง
โอ้ย
เอาเจ้าสองขาก็วิ่งมา สงสัยจะหิวเหมือนกันเอาสองขาเอา
อ่าอย่ากัดกันอย่ากัดกัน
อันนี้
มันจังหิว
บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ
เอาอีกชิ้นเนาะ หมูเนี่ย
ลงลงผุ่นมันตกเนี่ย
เอาเอาเอาอยู่นี่
โอ้เหนียวแตกเหนียวแตกไปด้วยบอกแล้วให้มันดีนะ
นี่นี่
อืม ให้แล้วทำตก นะครับเจ้าสองขาอ้าวไม่กิน
เออ
เจ้าสองขาไม่กิน
สงสัยกินไม่เป็น
ขู่เขากินไม่เป็น
โอ้กินเป็นอยู่ครับไอ้แต่ว่าแต่ว่าเขาหวงครับ
อืม
เขาหวงตัวอื่นนะครับ
ไปทีนี้ได้กินแล้ว
พี่มีพี่เอามาให้กินอีกนะ
อืม
ตัวสลัดหมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาย
ติดใจตัวเล็กติดใจ
ใจเอาให้ให้ชิ้นที่สองอ่ะตัวเล็กเอา ให้ให้กินเยอะกว่าเขาแล้วเออ ไป ตัวสลัดให้น้องกินนะอย่าแย่งน้อง หมดแล้วไปเอาไปให้น้องน้องหลงต่อครับ มากินไหมกินเป็นไหม
อันนี้เจ้าหลงเจ้าหลง
กินเป็นไหมชิมดูก่อนชิมดู
กินเป็นไหม
กินเป็นไหมน้องส่วนใหญ่น้องจะไม่ค่อยได้กินง่ายเนาะเพราะน้องก็จะกินไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับ ไม่รู้จักส่วนมากเราให้กินแต่ข้าวครับกับหัวอาหาร
ไม่รู้จักขนมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมดูก่อนเดี๋ยวจะติดใจครับ <laughs> อันนี้น้องหลงที่
เอาจะตามมาทำไม ได้กินขนมแล้วติดใจ
โอ้ สองขาตามมาเลยไอ้
<laughs> นู่นเจ้าสองขาก็มาได้กินแล้ว
มันจ้างหมดแล้วพอแล้วพอแล้วให้กินที่ให้กินไหลไหลเลยโอ้ย ตามมาแย่งมาแย่งเขาเลย พอแล้วเดี๋ยวถ้าเหลือพี่เอามาให้กินอีกนะ นะ ติดใจติดใจอยู่นี่แหละต้องมีตามพี่
นู่นคุณหมอคุณหมอไปไหนคุณหมอ
คุณหมอ
เดี๋ยวไปให้ฟังเจ้าอ้วน
คุณหมอไปไหนคุณหมอ
ผมมาดู ลูกไม้
<laughs> เกิดเกิดสองลูกอีกใช่ไหมครับปู่
ใช่
มาเลี้ยงลูกใช่ไหมนี่มาดูลูกใช่ไหม
ลูกอยู่ในข้าง
คุณหมอมาดูลูกลูกสาวเขาคลอดลูก
กินนี่มา มานี่มานี่มานี่กินไหมกินไหมกินไหม อืม อ้าวหมุนแล้วคน
ชินินชินิน
ไอ้สีนินครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้เห็นหลานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจะไปดูหลานด้วยครับลูก
อย่าลืมไปกุญแจนะอย่าไปต้องไปไหน
โอเคนะครับผม
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวจะดูว่าหลานน่ารักแค่ไหนครับ อ้วน อ้วนมานี่ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว แม่เขาออกมาแล้วครับ มานี่เร็วอ้วน
อย่าอย่าอย่ามีลูกด้วยนะ
มา น้อง แม่แดงนี่ก็ แอบไปคลอดลูกครับ ได้ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ คลอดแอบคลอดอยู่ในคลัง อาภรณ์ครับคลังเสื้อผ้า
ได้หนึ่งตัวนะครับ
แต่ว่ามีหนึ่งตัวครับรอบนี้
คุณหมอเขาจะ
สวยด้วย
คุณหมอรับเลี้ยง
รับเลี้ยงได้เนาะ
อืม คุณหมอปังนะครับรับเลี้ยง้
โอ ย อ้วนหิวไหม
ผ่านบ้านก็ว่าจะทำหมันให้นะครับแต่ว่าคุณหมอเขาอยาก เอาลูกไว้เลี้ยงนะครับ
เป็นไงไหวไหม
ก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลูกอ่อนแม่แดงนี่ก็จะให้กินสักสองสามชิ้นหน่อยได้เนาะ
นะ อืมครับ
ให้กินเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ
ฝั่งนี้ก็มีอยู่สามตัวนะครับได้กินแน่นอนเห็นไหม น้องแก้วก็ได้ขนมมานะครับ
อร่อยไหม โอ้ยดู
โอเคโอเค
ดูนม น้ำนม เป่งเลยครับ
<laughs> เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้ใช่ไหม
น่าจะคลอดได้สองสามวันแล้วครับไอ้
อ่า
เดี๋ยวว่าแล้วครับทำไม ทำไมเห็นนมน้อง ยานยานนะครับเหมือนแม่ลูกอ่อนนะครับ
เราก็เอาข้าวให้กินอยู่นะครับวันก่อนนี่
เมื่อวาน ใช่ครับ เมื่อวานมาเดี๋ยวเดินผ่านก็ได้ยินเสียงลูกเขาร้องครับ อ่ากินอีก กินนี่ กินเอาไว้นี่เอาเอาให้ให้อีกชิ้นหนึ่งนะอืมพอละ
ติดใจได้กินขนม
<laughs> ชอบมากเลยครับ
อืม
น้องๆเพราะน้องๆไม่ค่อยได้กินน้อยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะได้กินแค่อาหารกับข้าวครับ ขนมก็ นานๆถึงจะได้กินทีหน่อยเนาะ
ครับ
ไหวไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากชอบอ่ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ หมดแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วเดี๋ยววันหลังพี่
กินคนละชิ้น
พี่มีงบพี่ซื้อมาให้กินอีก ลิซ่า
ลิชาก็มา
ลิซ่ากินแล้วดิลิซ่ากินแล้ว
ลิซ่าได้กินน่องไก่เลยเมื่อกี้นี่กินน่องใหญ่เลยลิซ่า
กินน่องใหญ่เลยลิซ่านี่ กินใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่
ได้กินน่องใหญ่เลยเมื่อกี้
เออ หมดแล้วหมดแล้วอืมอืม
เนี่ยนะครับแม่เขานะ
นี่
ตัวนู้นนะแม่ลิซ่า
เนาะ
นี่
เห็นไหม
ตัวนี้แม่แม่ลิซ่าด้วยแม่สีนินด้วย
ไอ้นี่
อ่า
หน่อยเนาะ
ไอ้ลูกพ่อมัน
ตัวนี้พ่อครับ
อืมอันนี้พ่อเจ้าอ้วน
เอาเจ้า ไอ้เยอะๆมันไม่แย่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กันชิมแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปดู น้องใหม่น้องใหม่
ครับ
ไหน
โอ้โน่น
ครับ
อันนี้ก็มา
หมดนะครับ
หมดเลย
หมดเลยครับเดี๋ยวให้หมดให้เด็กๆกินทั้งหมดเลยครับ
ผมเนี่ยจะเอามันโอนมันก็มี
หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเอาเอาไปทิ้งก่อนครับ
อืม
ไม่เวลาเจอกับแม่มันเลยนะพี่ อย่ามาดูหลานมาดูนุ่มนุ่มใหญ่ที่มา อุ้ยไม่ตีไข่กู ไอ้จ้ามึงใกล้กูอะหึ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 
เย้ อ้วนตุ๊บเลย ท้องแล้วนั่น
ไม่ท้องติดจับกุมแล้ว
<laughs>
ติดจับกุมแล้ว เดี๋ยวมาดูหลานมา
ครับครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาเอากันชื้นไปใช้ก่อนครับ
นี่
เอาไปกินเหรอ
คุณหมอพาลิซ่ามาด้วยวันนี้จะมาพาไปดู
ดูน้อง
น้องน้อง
น้องบ่าว
น้องบ่าวลูก
ดูตัวนั้น
เออ แม่ลิซ่านะครับเป็นลูกของลิซ่าอันนี้เขาจะได้น้องแล้ว
น้องต่างพ่อ
ลิซ่าได้น้องแล้วแต่น้องคนละพ่อ
น้องต่างพ่อ
โอ้ยลิซ่าลิซ่าอยากกินขนมอีกบ่
ต่างพ่อ
<laughs> ขนมหมดแล้วขนมหมดแล้ว
น้องต่างพ่อ
อืม
พ่อตัวที่อยู่เนี่ยคือหมาของแจ๋ว ดูนะดูนะเหมือนไอเหมือนไอ้โชคไหม
<laughs>
เจ้าโชคใช่ไหมครับหมู
ดูเหมือนไอ้โชคไหมเอาเลยดูเลย
หมดแล้ว
แล้วมันเข้าตรงไหนเนี่ยเข้าไปได้
มันมุดเข้ารูข้างหลังหมูเอาไว้ข้างนอกเลยแต่ว่าแม่มันคาบข้างหลังอีก
อ๋อ มาแล้วนี
<laughs> มาแล้วครับโอ่้ยลูกแม่แดง หน้าตาเหมือน น้องโชคเลยครับเจ้าโชคครับ
ไอ้โชค หมาเขียวปีนไปทั่ว
เพราะแจ๋วช่วงนั้นที่น้องติดสัตว์แจ๋วเห็น เจ้าโชคเนี่ยนะครับ มานอนเฝ้าแม่แดงนี่เป็นอาทิตย์เลยครับ ใช่เลยครับสีหน้าตาเหมือนกันเลยครับ
เด็ดไปเอาพี่เอ๊ะ เข้าลมเลย
อืมน่ารักมาก
น้องบ่าวไอ้ที่ตาย
อื ม
ยังไม่ลืมตาน่าจะเกิดไม่กี่วัน
น้องลิซ่าน้องลิซ่านะครับ
น้องน้องของลิซ่าครับ
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียวครับลูกลูกโทนครับ
หาว
ตัวเดียวโดดๆ
ตัวเดียว
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
อ๋อได้ตัวผู้ไม่เป็นไร
โอ้ยตัวผู้ใหญ่มากเลยครับ <laughs> ดูครับ
จิกดี
มู
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห เบิ่มเลยครับ
แม่มันเลี้ยงดีมันคาบเข้าไปไว้ข้างใน
ไปไม่กวนแล้ว
วันตุ๊บเลยได้ตัวผู้ด้วยตัวเดียว
ไม่กวนแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปไว้ให้คืน
เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่เดิมให้แม่เขา
มาเอาลูกมา
แม่มันตามมา
ได้น้องใหม่มาหนึ่งตัวนะครับ คืออันนี้เจ้าบัวลอยก็ตามมา เดี๋ยวคุณหมอจะพาไปเลี้ยงที่บ้านใช่ไหมตัวนี้อ๋อ
ใช่ เลี้ยงที่นี่ก่อนแล้วก็
ออกไหม
หัดรอให้โตก่อนใช่ไหม
ดู เออพานั่งรถเที่ยวทุกวันเลย
เดี๋ยวพา ขึ้นรถเที่ยวนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ไหนนะ
ใช่ สุราษฎร์สุราษฎร์
อ๋อคุณหมอจะพาไปเลี้ยงที่สุราษฎร์นะครับ ได้ตัวเดียวเองนะทีแรกคุณหมอก็ว่าจะเอา
ได้ตัวเดียว นึกว่านึกว่าจะเป็นสีส้มทีแรกว่าเออ
หลายตัวนะ อืม
น่าจะสวยเว้ย
แต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณหมอจะ เอาไปที่บ้านนะครับไปเลี้ยงที่บ้านเพราะว่าไป ไว้เฝ้าที่บ้านใช่ไหม
ใช่
เอาไปไปเฝ้าบ้านนะครับพอดีคุณหมอก็
ไอ้ตัวนี้ก็อ้วนนะ
อ้วนครับผมลูก
อยาก ได้ลูกนะครับแม่ลิซ่านี้นะครับเพราะว่าเขาให้ลูกสวยนะ
ลูกสวยเนาะแม่แดงหน่อยเนาะ
ลูกสวยลูกโตอ่าทุกตัวนะครับให้ลูกสวย
ทุกตัวทุกตัว แม่ทัดด้วย
มีแต่ตัวสวยๆนะครับแล้วก็อ้วนสมบูรณ์ตัวใหญ่นะครับตัวหนึ่งนี่มีตัวใหญ่เห็นไหมนี่
มีอยู่ตัวเดียวแล้วตัวนี้
อยู่กับน้องแจ๋วนะครับ
แม่แม่แดงนี่ก็ แม่ของเจ้าทัศนัยหน่อยเนาะ
อ่าจะทัศนัยนะครับรอบก่อน
อืม
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอเขาจะเอาไปเลี้ยงนะครับรอให้โตนิดหน่อยนะครับได้สักสองสามเดือนก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปกลับไปดูแลที่บ้านนะครับ เดี๋ยวพาขี่รถไปเที่ยว
<laughs>
โอเคนะครับเสร็จแล้วให้อาหารวันนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันครับผม ไปไปไป
กินไหมกินไหมกินไหมมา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 
เห็นไหมโอ้ย
โอ้ย
หิวหิวมาก
โอ้ ยติดใจ นี่ครับตัวเล็กเมื่อกี้ก็ลูกลูกน้องโชคนี่แหละครับลูกน้องโชคตัวนี้ครับ
ดูเด็กๆของเรา
อันนี้ก็เหลือ
เอาเลยเอาเลย
เหลือนิดนึงเดี๋ยวก็จะเอามา แบ่งชิ้นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้ เด็กๆทางนี้ ให้ได้กินอีกนิดนึงครับอีกนิดหน่อยมามานี่มา
เอาเลยให้นี่กันเลย
เอาเลยเนาะ
อืม
หาไข่เลยเนาะ
หักตัวละครึ่งตัวละครึ่ง
มามามา
เดี๋ยวให้ตัวละครึ่งนะครับเพราะว่าเยอะ
โอ้ยตัวละครึ่งไม่พอครับไอ้
พอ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 
พอไหม
เอาให้เลย
อาจจะพอเนาะ
เออ
เดี๋ยวต้องหัก
ติดใจติดใจนะครับติดใจขนม
เดี๋ยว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 คอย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 โอ้ นานๆน้องน้องๆจะได้กินครั้งหนึ่งครับ น้องๆชอบครับติดใจ โอ้ไม่ต้องพื้นที่ไม่ต้องพื้นที่เดี๋ยวพี่ให้กิน
มารอเฝ้ากินขนม แต่ก็เย็นๆแล้วก็ให้ข้าวนะครับ
โอ้
ก็ตอนเช้านี้จะเป็นหัวอาหาร
โอ้
ฟันบ้านก็เทหัวอาหารไว้แล้ว
เล็บเล็บ เล็บขูด เล็บขูด
เอาเลยเอาเลยบัว เหลืออีบัวบานตัวหนึ่งเนี่ยบ้านได้กินดิบัวบานไม่ไหนเอา นับตัวเลยเอาตัวไหนที่ให้แล้วไม่ต้องให้
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดแรงนะเบาๆ เบาๆอ่า
นี่นี่ข้างหลังนี่
ข้างหลังข้างหลังได้ได้
สามตัวข้างหลังเจ้าฟุยหมอก นะหรือเจ้าสีหมอกเจ้าเมฆนะครับ
กัด เบาๆนะอย่ากัดแรงนะเออ
ปุกปุย
กัดมือนะอืม
อืมนี่นั่นนะ
ยกยก นวลนวลนวลพอแล้วนวลกินแล้วอืม
นู่นนู่นเอาไว้ให้นู่น
ฮะ ดูดูดู
บัวบานบัวบาน
โบบานเนาะโต๊ะพอแล้วโต๊ะกินแล้ว อ่าโต๊ะพอแล้วมา
อะเข้มอะเข้มอะเข้ม
เข้ม
นั่นกระโดดย่องๆอยู่เอา
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
มาแล้ว
มาเต็มได้กินทุกตัวนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วทีนี้
เดี๋ยววันหลังพี่มีงบพี่ซื้อมาให้กินใหม่
เห็นไหม เด็กๆของเราเยอะจริงๆนะครับ
หมดแล้วหมดแล้วได้กินทุกตัวแล้ว
ที่เราดูแล
หมดแล้วเกลี้ยง ไป
นานๆได้กินขนมนะครับได้กินแต่ข้าวกับหัวอาหาร
<laughs> เกลี้ยงหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
โอเคนะครับน้องๆได้กิน ไปทีนี้
เดี๋ยวไปกินก่อน
ติดใจติดใจเอ้ย มันฝูงอะไรนี่ทำไมเยอะแท้
ครับสำหรับวันนี้ก็ ภารกิจ เอาขนมไปแจกเด็กๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน
ครับ ก็ได้กินทุกตัว
ๆได้กินเนาะ
นะครับสำสำหรับน้องๆที่ทั้งอยู่กับเราแล้วก็อยู่กับฝั่งของหัวหน้าวันนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าสิงห์แล้วก็ฝั่งของ
กุดหลวงตา
กุด กุดหลวงตานะครับ ก็ได้กินทุกตัวนะครับ เราก็แจกจ่ายขนมนะครับเป็นขนมที่น้องแจ๋วซื้อมานะครับ มาไว้ให้เด็กๆพอนานๆได้กินทีนะครับน้องๆได้กินของอร่อย
<laughs>
เห็นไหมชอบมาก
ชอบมากเลยนะไอ้เนาะ
<laughs> ชอบมากนะครับ เวลาที่ได้กินของอร่อยอร่อยอย่างนี้เห็นไหมไม่ไปไหนเลยนะครับ
ติด ติดเลยครับ
ติดใจเห็นไหม เห็นไหมอยู่กับพวกเรานะครับ
<laughs>
เด็กๆไม่ไปไหน เพราะว่าถ้าเราไปปฏิบัติภารกิจอย่างนี้เราบางทีเราไปเข้าไปตามหมู่บ้านเราก็ไม่ไม่พาน้องๆไปด้วย
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราเข้าไปป่านะแต่ถ้าเข้าป่าก็ผ่านบ้านก็จะพาไปแค่ สองสามตัวประมาณนี้นะครับ พอได้เป็นเวรเป็นยามกลางค่ำกลางคืนให้นะครับแล้วก็ดูแลนะครับ รักแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีเนาะ
ครับไอ้
อ่า
เลี้ยงอย่างดีครับ
เลี้ยงอย่างดีนะครับ ตอนเช้าเราจะให้เป็นหัวอาหารนะครับอย่าเห่าอย่าเห่า อย่าขู่น้องนะครับ
<laughs>
ตอนเช้าเราก็จะให้เป็นหัวอาหารนะครับ ส่วนตอนเย็นนี้เราจะเป็นให้เป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวแล้วก็เป็นอาหารกระป๋องหรือว่าน้ำแกงประมาณนี้นะครับ ให้เด็กๆ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องแจ๋วนะครับ
สีหมอ
ที่ เอาขนมมาให้เด็กๆนะครับ ได้กินอย่างอร่อยอร่อยเลย โหเจ้ายาจะเข้ามาทำไม <coughs> อิ่มแล้วหมดแล้วขนมหมดแล้ว
หมดแล้วอืมเอาไว้วันหลังเดี๋ยวพี่มีงบก่อน
เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง อ่า เดี๋ยวค่อยกิน
นะมากินใหม่อืม ครับสำหรับวันนี้ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องไป ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานต่อไปครับ เดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆช่วย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
นายเนาะเพื่อ
ครับก็อย่าลืมนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ ทำคลิป ให้ได้รับชมต่อไปครับ
ครับขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดู นะครับ พวกเราที่ปฏิบัติทั้งปฏิบัติภารกิจ และก็ดูแลน้องๆนะครับ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม
สำหรับคลิปนี้แจ๋วก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม
ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
หมดแล้ว
กอดก่อนก่อนกอดก่อน
จิกกะดี จิกกะดี มาแล้ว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 หนูหนู
เนี่ยส้มหมู
ตัวนี้ไม่เหมือนเพื่อนเลยพี่
ชีมอก ชีมอก ชีมอกเอ้ย
ทำไมขน ยาวตัวนี้ นะพี่
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมขนยาวตัวนี้
ชอบคนยาว
นั่นครับ แม่นวลครับน้องนวล ได้ไปชิ้นหนึ่งไปแอบ กินตัวเดียวแล้วครับ